สวัสดีครับผม มือใหม่เลี้ยงไก่ไข่ สิบสาวเนาะครับ มือนี้สิบ ทำการหมักน้ำขี้งัวเพื่อ จะขยายพันธุ์ แหนแดงครับผมนี่ได้พันธุ์มาแล้ว ได้พันธุ์มาแล้ว อันนี้คือ น้ำบริสุทธิ์น้ำในในบ่อ ไม่มีคลอรีนครับผม น้ำจากบ่อนี้ตักขึ้นมาครับผม แล้วก็ อันนี้ ขี้วัวแห้งหนึ่งมัด ตามที่เพิ่นแนะนำมาเนาะครับเนาะอันนี้เฮ็ดเฮ็ดตามที่เพิ่นแนะนำมาเนาะ เอาลงจุ่มน้ำเพิ่นว่านี่แหละ ขี้วัว เอาลงในถังเนาะครับเนาะ อ่าลงในถังไปแล้วบัดนี้ แล้วก็ พวกเอ่อ เพิ่นเอิ้นว่าหยังก็ ปุ๋ยพวกที่มันจะเอ่อไปเพิ่มรากให้เอ่อแหนแดงให้แหนแดงงามเนาะครับเนาะ มันก็จะเข้มข้น เราก็จะเอาแต่น้ำมัน คือมืออื่นเพิ่นบอกว่าหมักไว้หนึ่งคืนพรุ่งนี้ก็จะเอาไปเติมในตรงนั้นครับผม ตอนนี้หมักหมักไว้ก่อนหนึ่งคืน อันนี้ ปลูกแบบ มือใหม่เท่านั้น <laughs> ครับผม ไก่พร้อมไข่อารมณ์ดีเนาะครับผมนี่ขี้วัวลงไปในนั้นแล้ว อ้าวนี่แหละครับผม เติมน้ำให้เต็มเต็มก่อน อ่า เติมน้ำให้เต็มเต็มก่อนครับผม ครับ ครับผม แล้วก็ ปิดฝาผู้ใดมาเอิ่นเนาะนี่เนาะ โอ้กำลังอันนี้อยู่เนาะ นี่ครับผม ปิดฝาน้ำหมัก ขี้วัวครับผม มืออื่นก็สิมาทำการเปิดเนาะครับนี่ น้ำเต็ม น้ำเต็มถัง แล้วก็ พรุ่งนี้มาเปิด เปิดแล้วก็สิเทน้ำเพิ่มลงมานี่ครับผม ก็เท่าที่ พอคร่าวๆข้อมูลมากกะแหนแดงเพิ่นว่ามันขยายพันธุ์เร็วแล้วมันก็ ติดง่ายนี่มันก็ถือว่ามันอยู่ในน้ำจังซี่มันก็สิทยอย ขยายไปเรื่อยครับผม พอมันเจริญเติบโตก็ ทยอยตักออกมาผสมอาหารหรือว่าสับ บางๆหรือว่าไม่สับก็โยนให้ไก่ให้ปลาให้กบ ให้สัตว์เลี้ยงต่างๆเฮา แทบทุกชนิดกินได้ครับผม นี่ครับผมเบื้องต้นด้วย มือใหม่ เลี้ยงไก่อารมณ์ดีปลูกแหนแดงครับผม นี่แหละครับผม วันนี้ได้มาสองฟองแล้ว เมื่อวานได้มาสาม ไก่อารมณ์ดีครับผม ขอบคุณที่รับชมและ ติดตาม เลี้ยงไก่ พร้อมไข่สิบสาวครับผม